สวัสดีคุณ FC ช่องปอนพี่สาวลุงพลนะคะ อะไรมาอีกแล้วเนาะเนาะ
ครับผมนี่นะ
อะไรมาอีกแล้วเนี่ย
เพราะว่า
Wi-Fi ค่ะมาเพิ่มกล่องมั้ง
มัน มันไม่
เพิ่ม
อ๋อ
พอดีนะ FC
ความเร็วหรือเปล่า
อ๋อ
เพิ่ม
มันไม่พอกัน
อืม
เออเพราะว่ากล่องหนึ่งมันได้ มันได้ที่แปดเนาะ
มาเพิ่มความให้มันแรง
เพิ่มได้อีกหลายกล่องเลยนะคะ
เพิ่มอีกเพิ่มอีกนะ FC ทุกท่านใครอยากจะติดก็สามารถติดได้อีกนะฮะ
แดดฮ้อนเนาะฮ้อนมากเลย
แดดอยู่นี่แดดคักอยู่นี่
อืมฮ้อน
เหลือใครเหลือพี่เฟื่องเนาะยังไม่ได้ อ๋อพี่พี่นวันก็ยังไม่ได้แม่บุญถินแม่ดาก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ก็อยากได้อยู่
นะ ป้าออนก็ยังไม่ได้
จ้า
ยายมีกึมก็ยังไม่ได้
ก็ไม่
จ้า
พอออนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ
กึมก็ยังไม่ได้นะ
ขอให้ขอให้คุณอะไรนะ
ได้ หน่อย
คุณช่างพงได้ก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะป้าออนไม่เป็นไร
ปาออนรอ
จ้าป้าออนรอคิวสุดท้ายก็ได้
ต้องขยายเพิ่มนะ FC
มา
เข้ามาในเขตนี้นะ
ขยาย
ต้องระวังนะฮะ
อินเทอร์เน็ตเพิ่มนะคะ
นะเข้ามาในเขตโคกหนองนานะ FC ต้องระวัง เพราะว่าสัญญาณแรงทุกท่านสัญญาณแรงต้องระวังนะฮะทุกท่านโปรดระวังสัญญาณแรง
แค่นั้นเลยมั้ย
ใช่ล่ะโปรดระวัง
โปรดระวังสัญญาณแรงนะฮะเอาล่าสุดนะฮะไปดูด้านนี้กัน
ล่าสุดล่าสุด
ก็เมื่อสักครู่เนาะก็ไปเดินดูเลาะนา
อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่จาก
ใหญ่เนาะ
มาจาก TOT นะคะ
เดิน ทุกต้นไม้เลยนะฮะเอ่อมาเพิ่มกล่องสัญญาณในไฟอีก
กล่องสัญญาณ Wi-Fi อีกหนึ่งกล่องนะคะคือเพราะว่าเมื่อวานมา
ก็เพิ่มกล้องเยอะกล้อง
กล่อง
ได้ครบกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็
โอ้ยบ่แม่นถึกบ่แม่นถึกอยู่บ่
สองช่อง สามช่อง ก็เอาด้วยกันนะคะ เขาไม่ได้เอาคนเดียว
ไหน
แล้วก็คู่กันคู่กันนะ กล่องต่อสองคนสามคน
โอ้ คือเป็นตาบ่มั่นแท้แหม
มันก็จะไหน
แต่เฮ็ดตุโสดอยู่แหม
อืมเขาก็เฮ็ดไว้
จะว่าบ่เนาะ
เขาก็คือขึ้นได้อยู่เอา อันนี้มาพาดใส่ก็ขึ้นโลด
บ่นี่นะคิดว่านะคือเป็นตาโยนลงแท้ซะดอกว่า
อืม
กล้องนี่นะ
กล่องนี่บ่เพิ่นยังสิขึ้นใหม่ค่ะมั้ง
เออ ว่า
นักเลงแท้จอดรถตันทางนี่แหม เออนี่แม่ เหตุฉุกเฉินบอกต้องจอดกระทันหัน
นี่นะคะ เอ้าแม่ดา คือหกง้อหกโขหัวขวางหัวขวมแท้แม่ดาอืมหัวคิดหัวขวม
เอา เป็นหยังคือเงาะข้อหักจังสั่นบัดนี้
นั่นล่ะข้อยก็บ่รู้จักเลยบ่ได้เบิ่งให้อืมไปพี่บัดนี้แล้วแม่ดาไปไส
ตอนนี้ก็ต่อไปนี้ยูทูบเบอร์ที่ช่วยเหลือเรื่องของ
เป็นนั่นอิหยังก่อเพิ่นว่านี่ คุณพี่บุญทิน เพิ่นเรียกหยังก็
เขามาติดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
สัญญาณสัญ สัญญาณเน็ตเนาะ
อืม สัญญาณเน็ต
นี่นะคะ ทุกท่าน ก็มาเพิ่มนะคะ
TOT
เพิ่มสัญญาณเน็ตนะคะ เน็ตจะได้แรงๆเนาะค่ะเนาะ
อยู่ที่นี่มันใช่
จวดเจียดจวดเจียดเลยเนาะบัดนี้
ค่ะเหมาะมากเลยนะ
อืม
ถ้าแม่ครัวติดก็ตื่นเช้ามาไลฟ์สดทำคลิปอืมกระหน่ำซัมเมอร์เซลวันละแปดร้อยคลิปไปเลย
แม่นเนาะ อ้าปากมันสิบ่ได้แล้ว
ป้าออนถึงกับ
วันละร้อยเนี่ยก็ยังบ่ได้
ต่อไปนี้เราจะสู้แม่ครัวที่นี่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห สู้ได้แน่นอน เพราะว่าน้องปอนเก่งเก่งนะบรรยายก็เก่ง แม่แม่ก็ขายแต่หน่อไม้
อืมขายดีปังปัง
ขายดีปังๆหมดแล้ว
หน่อไม้ก็ขายดีปังๆ
ขายดีหมดเลยหน่อไม้
โอ้ต้นไม้เล่าใหญ่เหรอได้
ตัวไวนะคะป้าออน
มึงเนี่ยเออต้นไผ่ลุงพลน่ะใหญ่เร็วแท้ๆ
นี่ ต่อไปก็จะแกงหน่อไม้อยู่ริมสระนี่แหละ
เออ เนี่ย
เห็นบ่
หน่อไม้อันนี้มันโลกน้อยก็ได้แกงหลายเนาะ
มันมันชุ่มเนาะดินมันชุ่มตลอดเลยเนาะมันก็เลยใหญ่เร็ว
อันนี้มัน มันเพิ่งเกิดอีกหน่อยมันก็หน่อใหญ่
อืม
มันเป็นหน่อไม้ไผ่ใหญ่ได้นี่
อืมบ่ต้องไปอั่นบ่ต้องไปเก็บไก่พุ่นน่ะแกงหน่อไม้ก็มีฮอนยอดอัน
แกง
ยอดมักแตงพุ่นน่ะมักแตงมักแตงกัวซะบ่นี่แกงใส่หน่อไม้คักแท้เด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
มีฮอดบักนัดเอาใส่เบิดสุอันสุแนวเนาะ
เออ อืม อันนี้ก็มะเขือเขืออันนี้ก็ได้ใส่ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวเดินไปดู
บ่ต้องไปเก็บไก่เลย
เดินไปดูทางโน้นนะคะ FC
เมื่อเมื่อกี้หันอันอันข่อยบ่ได้เบิ่งอันโทรศัพท์เจ้ามันหัวขม
แม่นบอก
อืม
มันหัว
มันลงมา
เอ้า
ขมบอก
ผิดอะ
อันนี้มันต้นอีหยังนี่ล่ะนี่
โอ้ย
อืมหัวขมพวกลงมาผิดตั้งโดนข่อยก็มาเบิ่งอยู่อะ
บ่รู้คือกันค่ะหนูจำไม่ได้
คิดว่าต้นอีหยังอันนี้
เป็นหยังจังซั่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ
โอ้
มะม่วงบ่
เข้าสู่ช่องแม่ดาแฟ
แม่นบ่ ต้นอีหยังนี่
กัน
ตะกี้คือยังบ่ทันได้เห็นมาตอนนี้ละใหญ่แล้ว
อืม
แดงอีก
หนูก็เพิ่งจะมา
อืม
เพราะอะไรกัน
สังเกตพร้อมป้าออน
อ่า
สัญญาณเน็ต
อ๋อกล่องมาติดกล่องอีก กล่องสัญญาณเน็ตนะคะ
เฮาก็สิได้ใช้เฮาก็เอานำเขาแหล้วบัดนี้ให้เขาพอกันซะก่อน
อืม
เขาบ่พอก็ให้เขาเอาซะก่อน
เอาทีหลังเนาะ
ทีหลังก็
เราค่อยเอาทีหลัง
จดจวดเลยบาดนี้เน็ตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่
เพิ่นมาเพิ่มเติมเด้อนี่เด้อ
เมื่อวานก็บ่พอกัน
เพิ่มเติมเน็ต
กล่องเมื่อวานนี้มันเต็ม
สัญญาณเน็ต
กล่องเมื่อวานนี้มันเต็มวันนี้ก็เลยมาติดใหม่
ก็ได้ก็ได้ก็ไปอีกแล้วก็ได้
เน็ตแรงแบบนี้ FC ดูไม่ทันแน่
อืม
เน็ตแรงจวดจวดทันใจ
เอาฉันมันขี่รถเร็วผู้นั้นก็ได้
ๆเร่งด่วนเร่งด่วน
อ่า
นี่แหละภาษาเหตุผลที่เราต้องมีรถไฟฟ้า เพราะว่าทุกอย่างต้องทัน
อ๋อ รวดเร็วทันใจเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ รวดเร็วทันใจทันปัจจุบันทันด่วน
ค่ะป้าออนคิดว่าอันจักรยานนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้
ค่ะ แบบว่าเผื่อแบบอยากเข้าห้องน้ำอยู่นู่นนะปลายนาก็
อืม
ไม่ต้องวิ่งหลายที่
ขี่จวดมาเลยถ้าเดินมามันก็น่าจะไม่ทันอาจจะไหลออกก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
รวดเร็วทันใจดี
แมนค่ะ โอ
ก็สิ้คือสัญญาณเน็ตนี่แหละเนาะ
แมนค่ะ จวดจ้าดเลย
จวดจ้าดเลย
ถ้าใครมีสัญญาณเน็ตก็จะเร็วเนาะ
ค่ะ
เอามาแล้วพุ่นน่ะ
พี่ล้อมเปิดแฟลชเด้อพี่ล้อม
นู่นนะคะคุณ FC
ในทำไมจะไปไหนล่ะด่วนแท้
ดู
ก็ได้ยินนะคะเดจะคือไปแบบ
ดูแอดในนะคะโอ
จวดมีเบรกแต่ละที
้
เสียง
ตกใจนะ FC เสียงเบรกนะคะ
ใน
เสียงเบรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งนี้หัวใจหักแทนเหรอ
ตอนนี้ช่อง ที่โดดกันระแวงรถจะดัง
เร่งเร็ว
อืม
นู่น
ยายชัก
โอ้โหเสียลม
เสียดายหอดล้อรถเพิ่นพุ่นเนาะ
แต่ว่าก็มืออาชีพ
หนูว่าล้อคงหมดแล้วล่ะยาง
เออ
ดอกยางหมดละ
ฟังปอนบอกล้อคงหมดแล้วละยาง
เตรียมตัวจะกระโดดน้ำเหรอ
เดี๋ยวนี้นะคะยูทูบเบอร์เราแบบชอบขี่รถกันเร็วแล้วแบบทำล้อเบรกแบบให้มันดังๆอ่ะ
อืม คืออีกหน่อยอะ แค่ยูทูบเบอร์ไปแข่งรถได้เลย
ใช่ไปแข่งรถได้อย่างน้องปอนว่านั่นแหละ
จวดจ้าดแบบ
เล่นเอาตกอก
เศษหนึ่ง
อืม
ตกใจ
ส่วนนั้นมีน้องปอนด้วย
ค่ะ
แม่แม่ๆอย่างเรานะยังใจหายหมดเลย
น้องปอนนี่ระดับแบบขี่รถไต่ถังเลย
โอ้ยแม่ดาพูดแม่แม่ โอ้โห
เดี๋ยวไปที่บ้านจะเอารถนี่แหละ ขี่เร็วกว่าอีกเนี่ยปื๊ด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 เลย
พูดแบบนั้นแม่ดาแม่แม่ เตือนนะ
เอ้า
อืม
พูดความจริงนะแม่แม่ๆอย่าง
ก็ดีใจ
นี่นะคะ
เราอะตกใจ
กับพี่น้องยูทูบเบอร์ท่าน
ก็
หมดเลย
ที่ยังไม่ได้
โอ้ยไม่
เสียง
ติดต่อฝาก
เราไม่เรา
เบรกแต่ละ
ด้วย
สรุป
ที
อยู่ใกล้แม่ดาได้นะ
แล้วนะคะวันนี้ก็ช่างนะคะ ก็ได้มาติดตั้ง
ฮะ
ไม่เราไม่
นะคะ
และ
ไม่อย่างเราอยู่บ้านอยู่ใกล้แม่
และ
สัญญาณ
ดา
วิ่ง
เน็ตเพิ่มเติมนะคะคุณ FC ก็อย่าลืมนะ
คือไม่ไม่รวมอย่างเราดีกว่า
มามาติด
คะดูคลิปนี้ก็ฝาก
ไป
เอาอีกแล้วช่างคม
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เพิ่มเติม
ไม่ดังอันนี้ของ
นะคะ
นะคะ
ช่างคมอะไรวะเนี่ย
เป็นกำลังใจนะคะซึ่งกันและกัน
ช่างผม
ให้ดังมาเพิ่มเติมคู่สายให้มันง่าย
นะคะ ป้าออนก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
นะคะคุณเบอร์ที่อยู่ที่